สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเรียนวิชาการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมสค31003ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเรื่องการจัดเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลกันนะคะลำดับแรกเรามารู้จักการจัดเก็บข้อมูลกันก่อนนะคะการเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นขั้นตอนที่ให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่ต้องการมีความหมายรวมทั้งการเก็บข้อมูลขึ้นมาใหม่และการรวบรวมข้อมูลจากผู้อื่นที่ได้เก็บไว้แล้วหรือได้รายงานไว้ในเอกสารต่างๆเพื่อนำมาศึกษาต่อไป ต่อไปเรามาเรียนรู้เทคนิคและวิธีการการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลกันต่อนะคะ 1. การเก็บรวบรวมข้อมูลจากรายงาน เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากรายงานที่ทำไว้หรือจากเอกสารประกอบการทำงานจากรายงานดังกล่าวอาจมีข้อมูลเบื้องต้นบางประเภทที่สามารถนำมาประมวลเป็นยอดรวมข้อมูลสถิติได้ 2. การเก็บรวบรวมข้อมูลจากทะเบียน เป็นข้อมูลสถิติที่รวบรวมจากระบบทะเบียนและเป็นเอกสารการทะเบียนซึ่งการเก็บมีลักษณะต่อเนื่องมีการปรับแก้หรือเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องทันสมัยทำให้ได้สถิติที่ต่อเนื่องเป็นอนุกรมเวลาเป็นข้อมูลที่เก็บโดยวิธีการทะเบียน 3. การเก็บรวบรวมข้อมูลโดยวิธีสำมะโน เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติของทุกๆหน่วยของประชากรที่สนใจศึกษาภายในพื้นที่ที่กำหนดและภายในระยะเวลาที่กำหนด 4. การเก็บรวบรวมข้อมูลโดยวิธีสำรวจ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติจากบางหน่วยของประชากรด้วยวิธีการเลือกตัวอย่าง 5. วิธีการสังเกตการณ์ เป็นวิธีเก็บข้อมูลโดยการสังเกตโดยตรงจากปฏิกิริยาท่าทางหรือเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะใดขณะหนึ่งและจดบันทึกไว้โดยไม่มีการสัมภาษณ์ 6. วิธีการบันทึกข้อมูลจากการวัดหรือนับ วิธีนี้จะมีอุปกรณ์เพื่อใช้ในการวัดหรือนับตามความจำเป็นและความเหมาะสม หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการจัดเก็บข้อมูลแล้วเรามาเรียนรู้การวิเคราะห์ข้อมูลกันต่อเลยนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูล เป็นขั้นตอนการนำข้อมูลที่ได้มาประมวลผลและทำการวิเคราะห์โดยเลือกค่าสถิติที่นำมาใช้ให้เหมาะสมค่าสถิติที่นิยมใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลได้แก่ 1. ยอดรวม คือการนำข้อมูลสถิติมารวมกันเป็นผลรวมทั้งหมดเช่นจำนวนนักศึกษาสกร.ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในจังหวัดตราด 2. ค่าเฉลี่ย หมายถึงค่าเฉลี่ยซึ่งเกิดจากข้อมูลของผลรวมทั้งหมดหารด้วยจำนวนรายการข้อมูลเช่นการวัดส่วนสูงของนักศึกษาเป็นต้น 3. สัดส่วน คือความสัมพันธ์ของจำนวนย่อยกับจำนวนรวมทั้งหมดโดยให้ถือว่าจำนวนรวมทั้งหมดเป็น1ส่วน 4. อัตราร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ คือสัดส่วนเมื่อเทียบต่อ100สามารถคำนวณได้โดยนำ100ไปคูณสัดส่วนที่ต้องการหาผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ 3. การนำเสนอข้อมูล โดยทั่วไปแบ่งเป็น2วิธี คือการนำเสนอข้อมูลอย่างไม่เป็นแบบแผน และการนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นแบบแผน ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ 1. การนำเสนอข้อมูลอย่างไม่เป็นแบบแผน 1.1 การนำเสนอข้อมูลในรูปข้อความ เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยการบรรยายเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆ 1.2 การนำเสนอข้อมูลในรูปข้อความกึ่งตาราง เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยการแยกข้อความและตัวเลขออกจากกัน เพื่อได้เปรียบเทียบความแตกต่างของข้อมูลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น 2. การนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นแบบแผน 2.1 การนำเสนอในรูปตารางข้อมูลต่างๆ ที่เก็บรวบรวมมาได้ เมื่อทำการประมวลผลแล้วจะอยู่ในรูปตาราง ส่วนการนำเสนออย่างอื่นเป็นการนำเสนอโดยใช้ข้อมูลจากตาราง 2.2 การนำเสนอด้วยกราฟเส้น แบบที่รู้จักกันดีและใช้กันมากที่สุดแบบหนึ่ง เหมาะสำหรับข้อมูลที่อยู่ในรูปของอนุกรมเวลา 2.3 การนำเสนอด้วยแผนภูมิแท่ง ประกอบด้วยรูปแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งแต่ละแท่งมีความหนาเท่าๆกัน โดยจะวางตามแนวตั้งหรือแนวนอนของแกนพิกัดฉากก็ได้ 2.4 การนำเสนอด้วยรูปแผนภูมิวงกลม เป็นการแบ่งวงกลมออกเป็นส่วนต่างๆ ตามตัวอย่างแผนภูมิแสดงผลการสอบของนักศึกษาที่สอบผ่านจำแนกตามหมวดวิชา สรุป การจัดเก็บข้อมูลที่ดี ถือว่าเป็นฐานข้อมูลสำคัญในการทำงานที่เป็นระบบ เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น ส่วนการวิเคราะห์ข้อมูลก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะว่าการวิเคราะห์ข้อมูล คือการนำข้อมูลมาวิเคราะห์แยกแยะให้ได้ข้อมูลที่องค์กรต้องการและเกิดประสิทธิภาพการทำงานที่สูงสุด ผู้ผลิตสื่อ นางสาวจิราพร สุขสว่าง ตำแหน่งครูสกร ปฏิบัติหน้าที่ตำบลบางแก้ว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนครชัยศรี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครปฐม